สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus วันนี้เราจะมาพูดถึงศาสตร์ที่ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันเท่าไหร่ครับ คือลูกเล่นของท่า Shadow โดยใครที่กำลังหาท่าแปลกๆฝึกอยู่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ได้ครับ วันหนึ่งครับถ้าคุณสนใจการควงปากกาคุณสามารถกดติดตามได้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนควงปากกาหรือสอนเล่นโยโย่ได้ในทุกอาทิตย์ ซึ่งคุณสามารถทำตามแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนๆได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ในคลิปนี้ผมจะสอน Shadow Hybrid ที่ใช้ช่องนิ้วของ Sonic ประเภทต่างๆครับ แล้วก็ Shadow ที่ติด spin แล้วก็วิธีเชื่อมให้กลายเป็นคอมโบเฟียวๆยากๆ ที่คนไม่ค่อยทำกันครับ โดยก่อนดูคลิปนี้นะครับผมแนะนำให้ดูคลิปสอน Shadow Fall ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนั้นผมได้สอน Shadow Hybrid ที่ใช้ Inverse Sonic เพิ่มไปอันหนึงแล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นครับ Shadow ยังสามารถทำได้ในช่องของ Sonic Inverse Sonic ชี้ก้อย Flush Sonic Side Sonic ครับ นอกจากนี้เรายังสามารถทำแบบติด spin ได้ แล้วก็ทำแบบ Reverse ของที่ผ่านมาทั้งหมดได้นะครับ เพื่อเพิ่มความยากขึ้นไปอีก สำหรับวิธีฝึก Shadow นะครับ ทุกประเภทจะใช้แนวคิดเดียวกันกับการฝึกแบบธรรมดาพื้นฐานเด๊ะๆเลย ก็คือเราจะต้องใช้แรงชาร์จ หรือว่าแรงสะบัดมือเป็นแรงต้น เสร็จแล้วเราจะลดนิ้วที่ใกล้นิ้วโป้งกว่าลงเพื่อปล่อยปากกาให้หลุดจากช่องนิ้วครับ ลองดูภาพของแต่ละอันแล้วก็ฝึกไปตามนี้ได้เลยครับ สำหรับแบบ Sonic ครับ เราจะชาร์จชี้นาง แล้วก็ลดนิ้วชี้ลง เพื่อให้ปากกาหลุดแล้วก็รับครับ Inverse Sonic ชี้ก้อยเทคนิคจะเหมือนกับที่ผมสอนในคลิป Shadow Fall นะครับ ก็คือให้ฝึกกับปากกาอ้วนๆ ใช้ปลายนิ้วทำแล้วก็รีบส่งจังหวะเดียวเลย โดยใช้การสะบัดมือช่วยเป็นส่วนมากจะทำให้ไม่เจ็บนิ้วครับ แบบ Flush Sonic ก็จะใช้หลักการที่คล้ายๆกัน ส่วน Side Sonic นะครับจะเหมือนกับที่สอนในคลิป Shadow Fall เด๊ะๆเลยนะครับ จะมีแค่ Sonic แทรกอยู่แค่ครึ่งแรกก่อนจะเปลี่ยนมาเป็น Inverse Sonic ครึ่งหลัง หรือว่าเราจะสามารถทำเป็น inverse side sonic ได้ครับ ก็คือเอา inverse sonic ขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น sonic ในครึ่งหลัง แล้วก็ทำเป็น shadow การทำแบบติดสปินแบบที่ง่ายที่สุดครับ จะเป็นจากแบบ inverse sonic reverse ครับ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่เหวี่ยงมาตามปกตินะครับ แต่ว่าเราจะปิดช่องนี้ไว้แล้วก็ค่อยเปิดรับ โดยจะช่วยมากๆครับ ถ้าเกิดเราทำ mid back 1.5 เป็น จะช่วยในการควบคุมนะครับ เพราะว่าการคุมรอบหมุนจะคล้ายกันมากครับ โดยเราสามารถทำต่อเนื่องก็ได้ครับ โดยการรับใต้ศูนย์ถ่วงของปากกาทุกครั้งหลังจากที่รับในช่องชี้นางครับ ก็คือรับแบบคร่อมนิ้วแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ สำหรับการนำมาต่อกันครับ สามารถทำได้หลากหลายมากๆครับ ลองดูคลิปนี้จะเห็นว่าผมเชื่อมแบบ Inverse Sonic กับ Sonic แล้วก็ทำลงไปเรื่อยๆ เป็นแบบ Shadow Fall ครับ แบบ Inverse Sonic ก็จะสามารถเอามาต่อกันได้ในทุกๆช่องนิ้วเหมือนกัน นอกจากนี้ที่ยากที่สุดเลยนะครับ จะเป็นการทำรวมกับ Back Around ครับ ซึ่งจะยากมากๆเลย ผมว่าทุกคนจะได้เจ๋งๆ อะไรจากคลิปนี้ไปลองทำใส่คอมโบกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามด้วย แล้วก็เราจะพบกันในอาทิตย์หน้าครับ ในคลิปนี้ผมจะสอน Shadow Hybrid ที่ใช้ช่องนิ้วของ Sonic ประเภทต่างๆครับ แล้วก็ Shadow ที่ติดสปิน แล้วก็วิธีเชื่อมให้กลายเป็นคอมโบเฟียวๆยากๆ ที่คนไม่ค่อยทำกันครับ โดยก่อนดูคลิปนี้นะครับ ผมแนะนำให้ดูคลิปสอน Shadow Fall ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนั้นผมได้สอน Shadow Hybrid ที่ใช้ Inverse Sonic เพิ่มไปอันหนึ่งแล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นครับ Shadow ยังสามารถทำได้ในช่องของ Sonic Inverse Sonic ชี้ก้อย Flush Sonic Side Sonic ครับ นอกจากนี้เรายังสามารถทำแบบติดสปินได้ แล้วก็ทำแบบ Reverse ของที่ผ่านมาทั้งหมดได้นะครับ เพื่อเพิ่มความยากขึ้นไปอีก สำหรับวิธีฝึก Shadow นะครับ ทุกประเภทจะใช้แนวคิดเดียวกันกับการฝึกแบบธรรมดาพื้นฐานเด๊ะๆเลย ก็คือเราจะต้องใช้แรงชาร์จ หรือว่าแรงสะบัดมือเป็นแรงต้น เสร็จแล้วเราจะลดนิ้วที่ใกล้นิ้วโป้งกว่าลงเพื่อปล่อยปากกาให้หลุดจากช่องนิ้วครับ ลองดูภาพของแต่ละอันแล้วก็ฝึกไปตามนี้ได้เลยครับ สำหรับแบบ Sonic ครับ เราจะชาร์จชี้นาง แล้วก็ลดนิ้วชี้ลง เพื่อให้ปากกาหลุดแล้วก็รับครับ Inverse Sonic ชี้ก้อยเทคนิคจะเหมือนกับที่ผมสอนในคลิป Shadow Fall นะครับ ก็คือให้ฝึกกับปากกาอ้วนๆ ใช้ปลายนิ้วทำแล้วก็รีบส่งจังหวะเดียวเลย โดยใช้การสะบัดมือช่วยเป็นส่วนมากจะทำให้ไม่เจ็บนิ้วครับ แบบ Flush Sonic ก็จะใช้หลักการที่คล้ายๆกัน ส่วน Side Sonic นะครับจะเหมือนกับที่สอนในคลิป Shadow Fall เด๊ะๆเลยนะครับ จะมีแค่ Sonic แทรกอยู่แค่ครึ่งแรกก่อนจะเปลี่ยนมาเป็น Inverse Sonic ครึ่งหลัง หรือว่าเราจะสามารถทำเป็น inverse side sonic ได้ครับ ก็คือเอา inverse sonic ขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น sonic ในครึ่งหลัง แล้วก็ทำเป็น shadow การทำแบบติดสปินแบบที่ง่ายที่สุดครับ จะเป็นจากแบบ inverse sonic reverse ครับ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่เหวี่ยงมาตามปกตินะครับ แต่ว่าเราจะปิดช่องนี้ไว้แล้วก็ค่อยเปิดรับ โดยจะช่วยมากๆครับ ถ้าเกิดเราทำ mid back 1.5 เป็น จะช่วยในการควบคุมนะครับ เพราะว่าการคุมรอบหมุนจะคล้ายกันมากครับ โดยเราสามารถทำต่อเนื่องก็ได้ครับ โดยการรับใต้ศูนย์ถ่วงของปากกาทุกครั้งหลังจากที่รับในช่องชี้นางครับ ก็คือรับแบบคร่อมนิ้วแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ สำหรับการนำมาต่อกันครับ สามารถทำได้หลากหลายมากๆครับ ลองดูคลิปนี้จะเห็นว่าผมเชื่อมแบบ Inverse Sonic กับ Sonic แล้วก็ทำลงไปเรื่อยๆ เป็นแบบ Shadow Fall ครับ แบบ Inverse Sonic ก็จะสามารถเอามาต่อกันได้ในทุกๆ ช่องนิ้วเหมือนกัน นอกจากนี้ที่ยากที่สุดเลยนะครับ จะเป็นการทำรวมกับ Back Around ครับ ซึ่งจะยากมากๆเลย ผมว่าทุกคนจะได้เจ๋งๆ อะไรจากคลิปนี้ไปลองทำใส่คอมโบกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามด้วย แล้วก็เราจะพบกันในอาทิตย์หน้าครับ